สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ Eve จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ พิกัดอยู่ที่หนองขอน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ พี่ๆคนไหนถ้ามีโอกาสแวะมาหัวหินอย่าลืมมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระแซ่บบักคักนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมในร้านนะคะ ไปค่ะไปดูเมนูนะคะว่ามีอะไรให้เราตักบ้าง นี่จ้ายั่วๆเลยนะคะ คือเครื่องเขาแน่นมากๆ แล้วก็ผักเยอะมาก มีให้เลือกหลากหลาย ทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ แท้แดนไปค่ะ มีลูกชิ้นให้เลือกด้วยนะคะ มีเกี๊ยว คือเกี๊ยวกรอบมาก แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ คือ Eve ติดใจเกี๊ยวมากๆ ตักได้ไม่อั้นเลยนะคะ คือเราจะตักแค่ไหนก็ได้ แล้วก็เติมได้ไม่อั้น เติมได้จุกๆ จะเดินเติม 3-4 รอบก็ไม่มีใครว่านะคะ แต่ว่าคือเราต้องกินให้หมดนะคะ ถ้าเหลืออย่างนี้เขาก็มีปรับตามราคาที่เขาจะแจ้งไว้นะคะว่าข้อปรับเท่าไหร่ กินเหลือปรับเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ ตักได้ไม่อั้นราคาเพียง 79 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กินแบบจุกๆ กินแบบคุ้มๆ Eve แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเดินเติมได้ฟินๆเลยนะคะ นี่คือความหอมของน้ำซุปคือดีมากๆเลยนะคะ หอมแบบฟินๆเว่อร์ๆชอบมากค่ะ เดี๋ยว Eve ก็จะให้ชมบรรยากาศในร้านรอบๆนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีเมนูอะไรบ้างให้เลือกชม มีอกไก่ น่องไก่ ตีนไก่ เลือด เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ผักก็เยอะมากๆเลยนะคะ เครื่องแน่นมาก อย่างที่บอกค่ะ เกี๊ยวก็คือทีเด็ดสุดๆ เดินชมค่ะ Eve ก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ เขามีสั่งแบบว่า Delivery กลับบ้านด้วยนะคะ มี Grab รู้สึกว่าจะมีแค่ Grab นะคะที่รับแล้วก็สั่งกลับบ้านได้จุกๆเลยค่ะ เดินมาเหนื่อยแล้ว แล้วก็นี่เลยค่ะ เมนูที่ Eve ชอบเส้นมาม่านะคะ ไปสั่งมาม่ารอแล้วค่ะ ชอบมากเส้นมาม่านะคะ หอมๆ แล้วก็เส้นหนึบๆ เดินมาเหนื่อยแล้ว เราก็มาเติมพลังได้ค่ะ แท้แดนนี่นะคะ เมนูที่ Eve กินก็คือเส้นมาม่าเช่นเคย แล้วก็ทีเด็ดก็คือเกี๊ยวเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ ซดเลยค่ะ โซยไปเลย พยายามจะดูดเส้นให้เหมือนแบบซีรีส์เกาหลีนะคะ แต่ว่า Eve ก็ทำไม่ได้แบบเขาเลยนะคะ ชอบกินมากเส้นมาม่าฟินมากค่ะ สู้เผ็ดๆไม่ไหวเขาก็มีไอติมให้เรากินตบท้ายด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ